คลิปนี้นะคะเป็นคลิปมืด เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า คนที่ เนี่ยคนที่คุณไม่ค่อยจะชอบเนี่ย ตอนเนี้ยณเวลานี้ณเวลานี้ ตอนนี้ชีวิตของเขาเป็น อย่างไรบ้าง ถ้าดูจากอ่าในไพ่อะไรเนี่ยนะ มีคนจ้องจับผิดเขาอยู่ บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ ตอนนี้กำลังแบบ ชีวิตของเขาเนี่ยกำลังจะถึง เวลาสิ้นสุดของชีวิต ถ้าเป็นเรื่องการงานก็ อยู่ในจุดที่แบบ เจ๊งอ่าใช้คำว่าเจ๊งได้เลย ถ้าเป็นในเรื่องธุรกิจ ถ้าเป็นในเรื่องหน้าที่การงานเรื่องบริษัท ก็ อยู่ในช่วงแบบ กลืนบ่เข้าคายบ่ออก คนคนนี้เนี่ยนะ ถ้าถามว่าเขาเป็นคนยังไง เป็นคนฉลาดแกมโกงค่ะพยายามทำตัวให้ดูน่าศรัทธา พยายามทำตัวให้ดู น่านับถือพยายามใช้ เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงเงินทองของบุคคลอื่น ชีวิตของเขาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะมันหัวคว่ำ เขาหาทางออกไม่เจอ มีการเดินทางระยะสั้นบ่อย ช่วงนี้เหมือนเขาจะเบื่อกับอะไรหลายๆอย่างสำหรับปัญหาที่เขากำลังเผชิญสำหรับปัญหาที่ตัวบุคคลผู้นี้กำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้ตอนนี้ก็เป็นปัญหาที่เขากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขาอาจจะต้องปรึกษากับคนที่มีความรู้ ต้องใช้เวลาในการปรึกษาปัญหาที่เขามีณเวลานี้ตอนนี้กับคนที่มีความรู้คนที่แบบ จะมาช่วยแก้ปัญหาเขาได้อะ ถ้าถามว่าปัญหาของเขาเนี่ยมันเกิดจากอะไรปัญหาของเขาเนี่ยมันเกิดจากตัวเขาเองที่บริหารธุรกิจผิดพลาดใช้เล่ห์เหลี่ยมในการฉ้อโกงเงินของคนอื่น และก็มีหลายคนมองว่าเขาเป็นคนไม่ดี ตอนนี้ชีวิตของเขาเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับและ มีปัญหาเรื่องคดีความเข้ามา ตอนนี้ณเวลาเนี้ยตอนนี้บุคคลผู้นี้เขากำลังปรึกษาปัญหาทางด้านคดีความ กับทนายความของเขาอยู่ คนคนนี้กำลังปรึกษาปัญหาชีวิตกับทนายความคือตอนนี้ถ้าถามว่าเขามีปัญหาอะไรหนักๆไหมปัญหาที่เขามีหนักๆเนี่ยก็จะเป็นปัญหาในธุรกิจในงานของเขาเจอเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละทรยศเจอคนใกล้ชิดทรยศเจอญาติพี่น้องทรยศปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาที่จะแก้ได้ด้วยเงินนะปัญหาบางอย่างอ่ะสามารถแก้ได้ด้วยเงินค่ะ ฝนตกหนักฝนถล่ม หลังคาพังฝนตกหนักจนหลังคาพัง แก้ได้ด้วยเงินขอแค่คุณมีเงินก็จ้างช่างฝีมือดีจ้างช่างซ่อมหลังคาเก่งมาซ่อมหลังคาได้ภายในสองวัน ปัญหาบางอย่างแก้ได้ด้วยเงินแต่ปัญหาบางอย่างเนี่ยไม่สามารถใช้เงินแก้ได้เช่นไปฆ่าเขาตาย ไปแทงเขาตาย หรือปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพเช่นป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สี่ ไปยิงเมียน้อยตาย อ่าบางทีแบบโมโหผัวแอบไปมีเมียน้อยเนี่ยเอาปืนไปยิงเมียน้อยตายมันเป็นคดีอาญาค่ะปัญหานี้ไม่สามารถแก้ได้ด้วยเงิน แต่ถ้ามีเงินมากพอก็สามารถจ้างทนายเก่งได้บางคนน่ะไม่สู้คดีเลยจ้างทนายทนายยื่นเรื่องประกันตัวอะไรเรียบร้อยแล้วทนายให้คำปรึกษาสรุปได้เลยว่าคดีนี้ติดคุกไม่ต่ำกว่าสิบปีแน่นอนเพราะคุณไปพัวพันคดีที่ว่ามันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอประกันตัวได้เสร็จปุ๊บ เก็บผ้าเก็บผ่อนเก็บข้าวเก็บของหนีไปอยู่ต่างประเทศเลยตอนนี้ลูกสองคนแล้ว ส่วนทนายติดคุกแทน เพราะว่าเป็นทนายโจร เพราะทำตัวเป็นทนายโจร แล้วก็ไปฉ้อโกงเงินคนอื่นมา ก็เลยโดนคดีซะเอง ขึ้นชื่อว่าทนายอ่ะวันนี้ฟ้องเขาอ่ะพรุ่งนี้เขาก็ฟ้องยิ่งถ้าเป็นทนายโจรอ่ะกรรมมันไหว บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เขากำลังวางแผนอ่ะเหมือนกับว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยบุคคลผู้เนี้ย เขากำลังใช้สมองค่อนข้างเยอะนะ ใช้สมองในการ วางแผน วางแผนชีวิต มีการวางแผนร่วมกันน่ะระหว่างผู้หญิงสามคน กับ เพื่อนๆ น่าจะเป็นญาติพี่น้องนะ ตอนนี้เขากำลังวางแผนร่วมกันกับญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ตอนนี้คนคนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องเงิน แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้วิธีขี้โกงในการปอกลอกทรัพย์สินเรื่องเงิน คนคนนี้เหมือนเขาเครียดมาก เหมือนเขาวางแผนจะไปไปเที่ยวทะเลแก้เครียด เงินที่เขาได้มาเนี่ย เขาเอาเงินไปซื้อรถเรียบร้อยแล้วนะ เหมือนเขาไปฉ้อโกงเงินคนอื่นมาแล้วเขาเอาเงินไปซื้อรถน่ะ แล้วตอนนี้เหมือนเขาอาจจะย้าย อาจจะย้ายหรือหนีคดีก็ได้นะ บุคคลผู้นี้จะโดนคดีฟ้องร้องนะ แล้วก็อาจจะต้องย้ายที่อยู่ ต้องหนีคดี ธุรกิจการงานที่เขากำลังดำเนินอยู่ตอนนี้ ถ้าถามว่ามันมีปัญหาไหม บอกได้เลยว่ามีปัญหาทุกงาน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองบุคคลผู้นี้เนี่ย ก็เริ่มไม่อยากจะยุ่งกับเขา บุคคลผู้นี้ทำงานออนไลน์เป็นหลักนะ อาจจะค้าขายส่งออกนำเข้า อาจจะขายของออนไลน์ ขายวัตถุมงคล ขายเครื่องประดับ ขายเสื้อผ้า ตอนนี้เขากำลังวิ่งเต้นเรื่องเรื่องเงินอยู่ บุคคลผู้นี้กำลังวิ่งเต้นเรื่องเงินอยู่ อาจจะไปกู้เงินธนาคารก็ได้นะ หรือไม่ก็อายัดเงินตัวเองหรือยังไงเรียกต้องเรียกว่าไง อ่ามีการเบิกเงินของตัวเองก่อนจะโดนอายัด บุคคลผู้นี้ กำลังไปถอนเงินทั้งหมดที่มีในบัญชีของตัวเอง ก่อนที่เงินของเขาจะถูกอายัดค่ะ คนคนนี้กำลังวางแผนในเรื่องการบริหารจัดการทางธุรกิจ การบริหารจัดการทางด้านการเงิน เขาได้นำเงินที่เขาได้มาจากการฉ้อโกงคนอื่นเนี่ย ไปซื้อรถซื้อที่ดิน คนคนนี้อยู่ในช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ปกป้องไม่คุ้มครองค่ะ ตอนนี้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบ เอ่อใกล้จะเป็นบ้า ใกล้จะเป็นโรคประสาท เครียด บางครั้งคนคนนี้มีอาการโรคไบโพล่าด้วยนะ บางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็ร้องไห้ วันนี้อารมณ์ดี พรุ่งนี้อารมณ์ไม่ดี ตอนเช้าหัวเราะสนุกสนานร่าเริง ตกเย็นมาเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้า นั่งร้องไห้ เอ๊ะมองว่าคนคนนี้เขาเคยพยายามจะเอาชนะคุณนะ แต่ตอนนี้เขากำลังแก้ปัญหาตัวเองเป็นหลักโดยเขาไม่ได้สนใจคุณ ทีนี้เอจะดูไพ่ทาโร่นะคะว่าบุคคลผู้นี้ ณ เวลาเนี้ย ตอนนี้บุคคลผู้นี้เขาคิดยังไงกับคุณ เราก็มาเริ่มกันนะคะ ใบที่หนึ่ง เก้าเหรียญ หัวตั้ง สามถ้วย The Star เหมือนจะเป็นเก้าไม้นะ สิบเหรียญ The Lover Devil แล้วก็คุณคิดยังไงกับเขา เขาคิดยังไงกับคุณ คุณมองว่าเขาเป็นคนเก่งนะ แต่เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม คุณมองว่าบุคคลผู้นี้ คุณมองว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนชอบเอาชนะ ในขณะที่เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นคนรักหมารักแมวรักสัตว์โลก ชอบแมวชอบกระต่าย เขามองว่า เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามด้วยนะ คุณเป็นคนเหมือนกับว่าคนคนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนชอบกิน เป็นคนชอบเที่ยว เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนสวย เป็นคนหน้าตาดี คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหน้าตาดี คุณเป็นคนชอบกิน เป็นคนชอบเที่ยว คุณเป็นคนใช้เงินเก่ง คุณเป็นคนมีตังค์ และในบางครั้งเนี่ย คุณก็เป็นคนค่อนข้างจะลึกลับ บางครั้งเนี่ยเขาก็รู้นะว่าคุณเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ได้ยากมาก แล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณน่ะ อาจจะเลือกที่จะไปในทางที่สงบสันติมากกว่าการทะเลาะหรือการขัดแย้งกับคนหมู่มาก เขาดูคุณออกค่ะ เขารู้ว่าคุณน่ะ แบบว่าไม่ชอบมีเรื่องกับใคร คุณเป็นคนรักสงบ แต่ในสายตาของของคุณน่ะ คุณมองว่าคนคนนี้ชอบมีเรื่องทะเลาะกับชาวบ้าน เป็นคนเก่งทางด้านการทำการค้าการทำธุรกิจ คุณมองว่าตัวคุณน่ะ มองบุคคลผู้นี้ว่า คนคนนี้เป็นคนชอบเอาชนะ เป็นคนทำธุรกิจเก่ง หาเงินก็เก่ง เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนที่มีบุคลิกดูน่านับถือ แล้วคุณก็ยังมองรู้ด้วยว่าคนคนนี้เป็นโรคนอนไม่หลับ แล้วก็เป็นคนที่ทำมาหากินเก่ง คุณมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีหัวทางด้านการค้า ทำธุรกิจเก่งมาก เป็นคนมีหัวการค้าทำธุรกิจเก่งมาก คุณมองว่าคนคนนี้มีลักษณะของความเป็นแบบ อ่า woman อะ business woman อะ เป็นนักธุรกิจหญิงที่มีความสามารถ แต่มีเล่ห์เหลี่ยมและก็มีกลโกงมากไปหน่อย ผู้หญิงคนนี้เขาก็รู้สึก เอาชนะคุณไม่ได้นะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะเอาชนะอะไรคุณได้ เขารู้สึกว่าเขาอะเอาชนะอะไรคุณไม่ได้ และเขาก็รู้ด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยพลาดในหลายๆจุด ตอนนี้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับกำลังเครียดเรื่องคดีความ อาจจะย้ายบ้านหนีหรือหนีไปอยู่ที่อื่น บุคคลผู้นี้อาจจะกำลังย้ายบ้านหนีไปอยู่ที่อื่นนะ คนคนนี้ จะหนีไปอยู่ที่อื่น เขาเครียดมากกำลังมีปัญหาเรื่องคดี แล้วเขารู้ได้ว่าคุณน่ะไม่ค่อยอยากยุ่งกับเขาสักเท่าไหร่ เขาคิดว่าคุณก็อาจจะแบบถอยไปแล้วอ่ะ เขาคิดว่าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาส่วนตัวอยู่เหมือนกัน แต่คุณก็อาจจะเลือกที่จะนิ่งเฉยอ่ะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ ธรรมะธรรมโมชอบเข้าวัดชอบทำบุญ ชอบนั่งสมาธิเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ชอบต้นไม้ใบหญ้า เขาก็หาเรื่องจ้องจับผิดคุณอยู่ คนคนนี้หาเรื่องจ้องจับผิดคุณอยู่ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนมีเซนส์นะ เป็นคนที่แบบเหมือนฉลาดอ่ะ เป็นคน เป็นคนจิตใจดี เป็นคนฉลาด แล้วก็กำลังมีปัญหาส่วนตัวอยู่ คนคนนี้เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมนะ ตอนนี้เขากำลังวิ่งเต้นเรื่องกู้เงินด้วย คนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบขี้เกียจ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช้สมองในการทำงานมากกว่าใช้กำลัง เขามองว่าคุณน่ะแบบเหมือนเฒ่าทารกอ่ะอายุเยอะแล้วแต่นิสัยเหมือนเด็ก เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีหัวทางด้านธุรกิจดีมาก เขามองว่าคุณเป็นคนรักสวยรักงามค่ะ ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัว ที่สำคัญเขารู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา เหมือนเขาก็คิดร้ายคุณนะ คนคนนี้คิดร้ายคุณ หาเรื่องจ้องจับผิด หาเรื่องจ้องจ้องเล่นงาน แต่ตอนนี้ชีวิตของเขากำลังถึงจุดจบค่ะ คนคนนี้เขาจ้องเล่นงานคุณ เขาคิดร้ายคุณ เขาไม่ชอบคุณ เขาไม่ชอบคุณในหลายๆอย่าง แต่ณเวลานี้ตอนนี้ชีวิตของเขาเนี่ยกำลังกลับหัว เขากำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับลูกน้อง คนคนนี้กำลังมีความคิดอยากจะเดินทางไปอยู่ต่างประเทศ หรืออาจอยากจะย้ายที่อยู่ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบเข้าหาพวกหมอผี ร่างทรง แล้วก็เป็นคนที่แบบอะไรอะไรก็เงินน่ะเป็นคนที่โลภมาก เป็นคนที่โลภแล้วก็ ญาติพี่น้องญาติพี่น้องในบ้านเนี่ยก็สนับสนุนตอนนี้เขากำลังชีวิตกำลังตกต่ำถ้าคนคนนี้เป็นนักเรียนนะก็โดนไล่ออกถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็อาจจะโดนไล่ออกถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยอาจจะโดนรีไทร์ต้องย้ายที่เรียนเป็นพนักงานบริษัทก็โดนไล่ออกถ้าเป็นเจ้าของบริษัทก็เจ๊งค่ะ ตอนนี้ต้องใช้คำว่าเจ๊ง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 ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทก็เจ๊งถ้าเป็นนักเรียนก็โดนไล่ออกถ้าเป็นลูกจ้างบริษัทก็โดนไล่ออกตอนนี้เขากำลังมีปัญหามืดแปดด้าน กำลังจะเอา รถไปเข้าไฟแนนซ์น่ะหรือขายไปเลย ตอนนี้เขาเชื่อแล้วนะว่ากฎแห่งกรรมมีจริง คนคนนี้ตอนนี้กำลังแบบมีอาการทางจิตนะ คิดแบบเพ้อเจ้อเงี้ยเหมือนจะเป็นบ้า เขาไม่มีความสุขนะ แล้วเขาก็รู้สึกด้วยว่าคุณน่ะอาจจะอาจจะแบบกำลังสมน้ำหน้าเขาอยู่เขาก็ดูคุณอยู่นะแต่เหมือนกับว่า เขาก็มองคุณในด้านไม่ดี เขาคิดกับคุณไม่ดีค่ะแต่ทำอะไรคุณไม่ได้ เขารู้ว่าคุณน่ะก็เป็นคนแบบ ถ้าคุณเหมือนกับว่าเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนชอบสนุกสนานน่ะถ้าเขาไม่ไปยุ่งกับคุณคุณก็จะอยู่กับลูกอยู่กับแม่ แล้วก็อยู่กับเพื่อนไปกินไปเที่ยว เขาคิดว่าเขาเนี่ยสามารถเอาชนะคุณได้แต่ต้องใช้ ความอดทนอย่างมากเขาคิดว่าเขาสามารถเอาชนะคุณได้แต่ต้องใช้ความอดทน แต่จริงๆคนคนนี้เอาชนะคุณได้เพราะว่าเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงเขาก็เลยเอาชนะคุณค่ะ ประกอบกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวยกว่ามีเสน่ห์มากกว่าคุณเป็นคนที่แบบสบายๆกับชีวิต แล้วคุณน่ะก็เป็นคนที่แบบมีมีความดีมากกว่าเขาอ่ะคือคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจด้วยความสุจริตคุณทำธุรกิจด้วยความยุติธรรมคุณทำธุรกิจด้วยเอ่อ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างคุณไม่ได้ทำธุรกิจผิดกฎหมายสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ